เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 13 มีนาคม 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ ชาวไร่อ้อยเตรียมตัวบุกพรรคเพื่อไทย ทวงเงินอ้อยสดส่วนต่างน้ำตาล 5,000 ล้าน เอื้อประโยชน์ให้กับใคร 4 องค์กรชาวไร่อ้อยเตรียมเข้าหารือพรรคเพื่อไทยเร็วๆนี้นะคะ ทวงถาม 2 เรื่องด้วยกัน 1. เงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 ปีผลิต 2566/67 ที่นโยบายยังไม่ชัดเจนว่าจะช่วยหรือไม่ 2. กระทรวงพาณิชย์ควบคุมราคาน้ำตาลหน้าโรงงานอยู่ที่ 21 ถึง 22 บาทต่อกิโลกรัม แต่ราคาตลาดจริง 26 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม มีส่วนต่างอยู่ถึง 5,000 ล้านบาท อยากถามว่ารัฐเอื้อประโยชน์ให้ใครแน่ 57 โรงงานหีบอ้อยปี 2566/67 ล่าสุด ปริมาณอ้อยทะลุที่ 80 ล้านตัน อาจมีลุ้นที่ 81 ล้านตันนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจแอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนะคะนายวีรศักดิ์ขวัญเมือง ผู้แทนชาวไร่อ้อยในคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือกอน.ก็ได้อัปเดตว่าวันนี้ 12 มีนาคม 4 องค์กรชาวไร่อ้อย ซึ่งก็ประกอบด้วยสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้มีมติร่วมกันว่าจะไปทวงถามที่พรรคเพื่อไทย ซึ่งอยู่ระหว่างการขอวันนัดเพื่อเสนอ2เรื่อง ซึ่งก็ได้แก่ 1 เงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 ปีผลิต 66/67 ซึ่งขณะนี้ใกล้สิ้นสุดฤดูหีบอ้อย แต่กลับไม่มีความชัดเจนในนโยบายรัฐบาลว่าจะช่วยเหลือหรือไม่ ในขณะที่ชาวไร่ตอบสนองในเรื่องของการดูแลด้านสิ่งแวดล้อม ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลจะอนุมัติงบประมาณในการสนับสนุนตัดอ้อยสดตันละ 120 บาท แก้ปัญหาเผาอ้อยไฟไหม้เพื่อลดฝุ่น PM 2.5 แต่ปีนี้ กลับไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ทั้งที่ชาวไร่มีต้นทุนจากการดูแลอ้อยไฟไหม้ที่เพิ่มขึ้น 2. ตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้กำหนดให้ราคาน้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุม โดยกำหนดให้จำหน่ายหน้าโรงงานน้ำตาลทรายขาวธรรมดา 21 บาทต่อกิโลกรัม น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ 22 บาทต่อกิโลกรัม แต่ราคานี้ใช้ในการคำนวณราคาอ้อยแบ่งให้ชาวไร่อ้อย ในขณะที่ราคาอ้อยในท้องตลาดอยู่ที่ 26-28 บาทต่อกิโลกรัม และราคานี้ซึ่งมีส่วนต่างอยู่ที่ 5-6 บาทต่อกิโลกรัม เป็นเงินมากกว่า 5,000 ล้านบาท การกระทำของรัฐแบบนี้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้ใครและเงินก้อนนี้อยู่ที่ใคร และสำหรับการเปิดหีบอ้อยโรงงานน้ำตาล 57 แห่งทั่วไทย ฤดูการผลิตปี 66/67 ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม จนถึง 10 มีนาคมนะคะ ปริมาณอ้อยเข้าหีบรวมสะสมแล้วประมาณ 80,278,852 ตัน น้ำตาลทรายรวม 85,083,060.706 กระสอบ กระสอบละ 100 กิโลกรัมหรือ 8.508 ล้านตัน ทั้งนี้โรงงานน้ำตาลหยุดรับคิวและปิดหีบอ้อยแล้วราว 39 แห่ง และได้กำหนดทยอยปิดหีบไม่เกินกลางเดือนมีนาคมนี้ ทำให้อ้อยเข้าหีบประจำวันลดลงอย่างต่อเนื่องเหลือ 25,309 ตันต่อวัน อย่างไรก็ตามนะคะ คาดการณ์เบื้องต้นปริมาณอ้อยเข้าหีบจะอยู่ราว 81 ล้านตัน ปริมาณอ้อยปี 2565/66 อยู่ที่ 93.88 ล้านตัน ปริมาณอ้อยปีนี้ยังคงปรับลดลงประมาณกว่า 12 ล้านตัน เนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้งในช่วงฤดูเพาะปลูก และในฤดูใหม่ปัญหาอากาศที่ร้อนจัด ก็ยังคงต้องติดตามใกล้ชิดว่าจะกระทบมากน้อยเพียงใดนะคะสำหรับการหีบอ้อยฤดูปีผลิต 66/67 ข้อมูลในวันที่ 10 มีนาคมรวม 9 เขต มีปริมาณอ้อยสดอยู่ที่ 56,435,158 ตัน โดยคิดเป็น 70.30% ขณะที่อ้อยไฟไหม้อยู่ที่ 23,843,692 ตัน คิดเป็น 29.70% ค่าเฉลี่ยนะคะ Commercial Cane Sugar หรือ CCS อยู่ที่ 1.31 น้ำตาลต่อตันอ้อยอยู่ที่ 105.98 กิโลกรัม ทั้งนี้นะคะ เมื่อเทียบปริมาณอ้อยเข้าหีบและผลผลิตน้ำตาลทรายปี 65/66 กับปี 66/67 ในจำนวนเดินเครื่องเท่ากันณวันที่ 10 มีนาคม 2567 ปริมาณอ้อยปี 66/67 ลดลงที่ 5,848,173.94 ตัน หรือคิดเป็นการลดลง 6.79% CCS อยู่ที่ 12.31 ลดลง 0.92 CCS คิดเป็นการลดลง 6.93% ผลผลิตน้ำตาลทรายนะคะ ต่ออ้อย 1 ตันลดลง 9.10 กิโลกรัม หรือคิดเป็นการลดลง 7.91% โดยแนวโน้มราคาน้ำตาลทรายเคลื่อนไหวในช่วง 11 มีนาคมถึงระดับสูงสุดในรอบ 1 สัปดาห์ครึ่ง ตามการเข้ามาซื้อน้ำตาลคืนเพื่อปิดตั๋วขาย หลังสัปดาห์ก่อนราคาลดลงถึงระดับต่ำสุดในรอบสัปดาห์ ซึ่งยังคงต้องติดตามใกล้ชิดเนื่องจากพบว่าบราซิลและอินเดียประสบปัญหาภัยแล้ง ซึ่งอาจจะทำให้ระดับราคาน้ำตาลเพิ่มขึ้นได้ แต่ก็ต้องดูเรื่องภาวะเศรษฐกิจโลกเช่นเดียวกัน นายวีรศักดิ์ได้อัปเดตข้อมูลข่าวนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเตรียมบุกพรรคเพื่อไทยทวงคืนเงินอ้อยสดและส่วนต่างน้ำตาล 5,000 ล้าน เอื้อประโยชน์แก่ใครนะคะอัปเดตวันนี้ 13 มีนาคม 2567 และสำหรับความคืบหน้าสำหรับเงินตัดอ้อยสดลดฝุ่น PM 2.5 สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะให้ติดตามเล่าข่าวเช้านี้เอาไว้เพื่อที่จะได้อัปเดตข่าวเป็นระยะระยะหรือมีความคืบหน้าแอดก็จะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบต่อไปนะคะ